วันนี้เราไม่ได้ออกไปไหนเนาะเพราะว่า เราก็ออกไปมาแล้ว เราเลยสั่งพิซซ่ามากิน ไหนวะ <laughs> หนึ่งแถมหนึ่งจ้า หมดไป400กว่าบาท400กว่าบาทได้สองถาด นี่เราสั่งหน้าไหนไปกินเนี่ย ว้าว หน้า ซีฟู้ดกับหน้าอะไรพี่เจี๊ยบ หน้ากุ้งอันนี้หน้าอะไรหน้าซีฟู้ดอันนี้หน้ากุ้ง ตกแล้วคนละ3ชิ้น จอนไม่อยู่พี่จอนไป เยี่ยมเพื่อนชาย พี่จอน เหงา
ประตูสีแดง
ก็เลยพี่เจี๊ยบก็เลยต้องไปเยี่ยมเยียนซะหน่อยไม่ได้เยี่ยมเยียนกันมานาน
ไม่นึกถึงอะไรเลย ปกตินะ
แล้วเร็วเร็วลูก
ความทรงจำเลยคิดว่ามา
ยูซ่าอ่ะเดี๋ยวจ๋าเท โค้กให้ แก้วตะหลิว
เครียดเหรอ ไม่รู้สิ
เรียนมอแล้วมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่ชอบเลยอ่ะ
อะไรอย่างนี้
เปิดโค้กแม่ไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยโหไม่ชอบเลยมันตกใจไง แล้วแก้วพี่เจี๊ยบอ่ะ อ๋อ โอเคตะหลิวแก้วชิคเก้ว่า ซื้อมาใบตั้ง100 100กว่าบาทปะ มีน่าเชื่อเลยนะว่าจะฮิตนะในจีน คือแม่มีความคาใจในการที่แบบว่า
คืนก่อนฉันก็เก็บไปคิด
มีคนมีพวกหนึ่งคนจำพวกหนึ่งให้ ให้พรรคประชาชนรับผิดชอบการยกมือว่าการยกมือให้หนูเป็นนายกนะแม่มีความคาใจมากเลยว่า ทำไมต้องรับผิดชอบด้วยวะ
ก็คือคนที่ถอดกายทิพย์
ก็คนที่แบบว่า รับรองการทำรัฐประหารไม่ผิดกฎหมายไม่เป็นกบฏยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญไม่เป็นกบฏ ยังไม่ต้องรับผิดชอบเลย ยังแบบให้ไอ้พวกกบฏไม่ออกกฎหมายนิรโทษกรรมตัวเองได้ใช่ไหมรับผิดชอบเลยไหมล่ะคือไม่เข้าใจแค่หนูมันเป็นนาย แค่พรรคประชาชนยกมือให้หนูเป็นนายกแล้วแบบว่า หนูมันทำอะไรผิด แล้วทำไมต้องพรรคประชาชนรับผิดชอบคืออะไรพะงง แล้วคือว่าคือแม่ไม่เข้าใจไปเจี๊ยบคือแบบว่าแม่ก็บ่นอยู่ทั้งวันนะว่า สมัยก่อนก็มีการเกณฑ์ทหารเนาะ มีนายพลเพิ่มขึ้นมา ตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งเยอะแยะมีงบประมาณทหารเยอะแยะไหมทำไมมันยังปล่อยให้เขมรยึดแผ่นดินไทยได้อะ <laughs> ไม่เข้าใจว่ะแล้วทำไมตอนนี้แบบว่าจะมาแบบว่า จะมาอะไรกันนักหนากับว่าต้องให้พรรคประชาชนรับผิดชอบอะไรเงี้ยแบบว่ามีสงคราม คือสิทธิแดนอะไรคือไม่เข้าใจไง คือมันแบบว่าปัญหามันเรื้อรังมาจากพรรคนักการเมืองเก่าๆอ่ะแล้วแบบว่า กฎระเบียบกติการัฐธรรมนูญที่ปกครองประเทศก็มาจากส่วนใหญ่ก็มาจากทหารเนาะ คือทำไมว่ามันต้องให้แบบว่าพรรคประชาชนที่มันแบบว่ามาทีหลังอ่ะเป็นเด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นที่มันเพิ่งโตมา ต้องรับผิดชอบอ่ะแล้วเกี่ยวอะไรกับเกณฑ์ทหารวะเกี่ยวอะไรกับที่แบบว่าแบบว่าพิธาบอกว่าอะไรเรื่องเกณฑ์ทหาร สมัครใจคืออะไรวะงงงบทหารคืออะไรงงไม่เกี่ยวอะไรด้วยวะแม่งโคตรมั่วเลยอ่ะอะไรก็มาลงอีส้มอ่ะเนาะงงมากเลย ใช่ไหมแต่ก่อนก็มีการเกณฑ์ทหารมีงบประมาณให้ทหารมี อะไรสารพัดอะไรมีนักพรรคการเมืองพรรคนักการเมืองที่เป็นรัฐบาลก็เป็นพวกที่แบบว่าพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรคอยุทธพรรคอะไรที่พรรคทหารเป็นนายกที่มีพรรค สายตำรวจเป็นนายก มันก็มีปัญหามาแบบว่าถูกเขมรบุกรุกยึดประเทศมา มีปัญหามาทำ MOU MO อะไร43 44หาอะไรพรรคนักการเมืองที่แบบสีฟงสีฟ้าอะไรเงี้ยที่แบบว่าเป็นพวกสนับสนุนพวกเสื้อเหลืองมาเรียกร้องให้
คิดอะไร
ไล่รัฐบาลที่แบบว่ามีการโกงนะ
แง่ล่ะ
บริหารประเทศแบบบ้าอำนาจมีการโกงมีแปรออกกฎหมายแปรสัมปทานแปลอะไรที่แบบที่มันบอกแหละแบบว่าซ
แล้วไงจะกลับเข้าไปถามเขาเหรอ
่อนอะไรเงี้ยแบบ ซ่อนกลไก
เอาจริง
กลไกแบบว่าอะไรวะ บริหารประเทศที่แบบว่าเพื่อพวกพ้องเพื่อครอบครัวเพื่อตัวเองอะไรเงี้ย
ฉันก็สงสารเด็กนี่นะจริงๆแต่ มิติมืดไม่ใช่ที่ที่ฉันคิดจะเข้าไป
เราก็เห็นมา ไม่ว่า สมัยโดนรัฐประหาร49โดนรัฐประหาร57เราก็เห็นมาตลอดเนาะว่ากลไกมันเป็นไงโดนยึดอำนาจเพราะอะไรพรรคนักการเมืองนั้นเขาทำอะไรผิดอะไรไปบ้างแล้วก็เห็นมาตลอดเนาะ
แต่ไอ้บางคำนี่ไม่ยอมให้ใครเข้าไปในห้องนอน
เดิน คือทำงานบริหารประเทศไม่ได้ไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่า มีคดีทุจริต ตามนโยบายที่ออกอะไรเงี้ยเราก็เห็นมาตลอดนะ ก็ยังมีคนจะให้มาเป็นรัฐบาล <laughs> งงมาก แล้วเกี่ยวอะไรอีส้มเพิ่งมาตั้งมาทำไมอีส้มต้องมารับผิดชอบทุกอย่างในประเทศไทยคือไม่เข้าใจไง คืออะไรไอ้พวกอย่างไอ้พวกที่แบบ
คือว่าฉันลืมเสื้อยกทรงเอาไว้ในห้องของโคลัสนะเลยอยากทราบว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
ก็เป็นสวที่มันยกมือให้ว่า พรรคสีแดงมาเป็นรัฐบาลเป็นนายกอะไรเงี้ยแล้วมาเกิดการ ที่มาเกิดสงครามเกิดคลิปเคลิบ
ไหนว่าลูก
ไอ้หุ่นเฮินปล่อยมาอะไรเงี้ยมันก็ต้องรับผิดชอบบ้างมันก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลยรับผิดชอบไหมล่ะที่ยกมือให้มาเป็นนายกก็ไม่ต้องเห็นรับผิดชอบหาเลยแต่ทำไมที่แบบว่า พรรคประชาชนยกมือให้หนูมาเป็นนายกทำไมต้องรับผิดชอบคือไม่เข้าใจ คืออะไรวะไม่เข้าใจคนอื่นมันเป็นนายก หรือทำรัฐประหารมาฉีกรัฐธรรมนูญเป็นกบฏเลยมา เนี่ยอย่างไอ้สวแม่งยกมือให้ยุทธมาเป็นนายกต่อสืบทอดอำนาจเนี่ย ตอน ปีเลือกตั้ง62เลยมันรับผิดชอบอะไรบ้างมันก็ไม่รับผิดชอบหาเลย ใช่ป่ะ คือไม่ต้องมาให้พรรคประชาชนพรรคอีส้มรับผิดชอบทุกอย่างในประเทศไทยทั้งที่แบบเรื่องมันเกิดมาตั้งนานแล้วเนาะ พวกปัญหาเขมรชายแดนอะไรเงี้ยพวกคอลเซ็นเตอร์พวกไอ้นายทุนนักการเมืองคนไทยแม่งไปลงทุนไป หุ้นไป คบหาสมาคมกับไอ้ฮุนเซนอะไรเงี้ยมันก็มีมาตั้งนานแล้วเนาะ แล้วทำไมจะมามีปัญหาอะไรตอนนี้แล้วทำไมต้องให้ส้มรับผิดชอบที่ยกมือให้หนูเข้าใจ โอเค